สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับไทยแล้วก็กัมพูชาหรือเขมร ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่ามันก็มีประเด็นอะไรต่างๆ นานามากมายเลยทีเดียวก็มันเป็นเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากข้อมูลทางประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับ คือเรื่องของเรื่องคือณตอนนี้อย่างที่เราทราบว่าเขมรเข้ามาเรียนในไทยเยอะ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เขมรเท่านั้น มีเมียนมา มีลาว มีเวียดนาม แล้วก็กัมพูชา ซึ่งเรื่องของเรื่องมันก็มาจากเรื่องของประชาคมอาเซียนที่เราเคยรับรู้กันดีนะครับ มันมีการพยายามรณรงค์หรือมีเป็นก็สนธิสัญญาอะไรต่างๆ ที่จะทำให้เรื่องของการศึกษาความรู้ต่างๆ อะไรของคนในอาเซียนเนี่ยจะได้มีความเท่าเทียมกัน แล้วก็จะมีสี่ชาติหลักๆ ที่อย่างที่ผมบอกนะครับ จะเข้ามาเรียนในประเทศไทยเยอะ ส่วนชาติอื่นๆเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้เลือกมาเพราะว่าการศึกษาเขาสูงอยู่แล้ว เราอาจจะเลือกไปเรียนฝั่งเขาแทน ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือว่ามาเลเซียหรืออินโดนีเซียอะไรแบบนี้ครับ ประเทศเขาก็ค่อนข้างพัฒนาแล้วก็ฟิลิปปินส์ด้วยก็ต่างๆนานาคือแน่นอนนะครับด้วยความที่เป็นประเทศที่อยู่ติดกับไทยก็ ศึกมาศึกษาที่ไทยก็จะสะดวกนิดนึง ตรงนี้หลังที่เราทราบกันดีนะครับมันมักจะมีข้อสังเกตจากทางฝั่งไทยว่าคนกัมพูชาเนี่ยชอบว่าไทยนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ เยอะแยะ แต่เขาก็พูดภาษาไทยกันได้ทุกคนเลยเยอะเลยนะครับ ก็ด้วยที่ในกัมพูชาเองหรือในเขมรเนี่ยก็มีโรงเรียนสอนภาษาไทยด้วย แล้วก็มีเข้ามาเรียนในประเทศไทย ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเข้ามาเรียนเนี่ยมันก็ไม่เท่าหรอก แต่ว่าพอเข้ามาเรียนแล้วก็จบไปแล้วเนี่ยกับดำทำพฤติกรรมที่หลายคนมองว่าดูไม่ค่อยดีอ่ะเหมือนไม่ค่อยสำนึกเหมือนเนรคุณ เพราะว่า ก็พอได้ความรู้หรืออะไรจากประเทศไทยก็มีการเคลม มีการว่าไทยใช่งั้น มีการพูดถึงอะไรต่างๆ คือส่วนใหญ่เท่าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นคนที่เคยเรียนในไทยมาก่อน แล้วก็มาโพสต์ในโซเชียลว่าอันนี้เป็นของตนเองนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการเรียนโดยเฉพาะเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ ไปพวกเรียนลายไทยบ้าง พวกเรียนสาขาอะไรต่างๆบ้าง หรือพอเข้าไปเรียนอาจจะเป็นสาขาอื่น พอมีความรู้ปุ๊บก็พยายามแอบอ้างนู่นนี่นั่นนะครับ ไปพยายามหาข้ออ้างอะไรต่างๆว่าหลายๆอย่างเนี่ยตัวเองเคยเป็นเจ้าของนะ เยอะแยะเลยทีเดียว ขณะเดียวกันตามข่าวที่ผมเข้ามาดูนะครับ เขาก็บอกว่าทางนักศึกษาเขมรก็เจอกับความยากลำบากเหมือนกันจากแบบเรียนของคนไทย จากแบบเรียนของประเทศไทยนะครับ เพราะว่า ก็คือมักจะโดนเหยียดหรือโดนว่าอะไรต่างๆ นานาอะไรอย่างนี้ จากเรื่องราวที่แน่นอนเป็นปมทางประวัติศาสตร์ระหว่างไทยกับเขมรทำให้นักศึกษากัมพูชาหรือเขมรเนี่ยมักจะโดนนักศึกษาไทยว่าหรือว่าดูถูกอะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่าเครื่องมือของแบบเรียนของรัฐเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือสร้างอคติ แต่จริงๆแล้วถ้าเรามองกลับไปอีกนะครับ ทางฝั่งเขาเนี่ยไม่รู้ว่าการเรียนของเขาโดนปลูกฝังอะไรมาบ้างเช่นกัน เพราะว่าอย่างที่เราทราบนะครับเหมือนกับว่า ทางการแบบเรียนหรือว่าการหลักสูตรของเขาเนี่ยก็เหมือนจะพยายามปลูกฝังให้นักศึกษาหรือให้ทางทางคนเขมรเนี่ยไม่ชอบไทยเหมือนกันคือเราก็ไม่ทราบว่าเขาบิดเบือนอะไรบ้างอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทางนักศึกษากัมพูชาเขาออกมาพูดว่าเขาโดนเหยียดนะจากแบบเรียนอะไรของเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยของเราก็โดนเหยียดเช่นกันจากแบบเรียนของเขาเนี่ยก็ว่ากันไปแต่ที่แน่ๆคือคุณเข้ามาศึกษาในประเทศไทยแล้วพอกลับไปนะครับพอพูดข้อมูลพอพูดไทยได้พิมพ์ไทยได้ก็เอาใหญ่เลยพิมพ์ในโซเชียลอะไรต่างๆมีพฤติกรรมเหมือนกับว่าดูเนรคุณอะไรซะอย่างนั้นนะครับ คือเรื่องของการรับนักศึกษาจากเพื่อนบ้านมาเนี่ยทางฝั่งไทยก็ค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะนักศึกษาจากกัมพูชาที่มีพฤติกรรมค่อนข้างไม่โอเคแหละแต่ก็อย่างที่เราทราบนะครับว่า ก็มีชาติอื่นด้วยแล้วก็ เราอาจจะไปเหยียดเขาจริงๆแต่เรื่องของการเหยียดเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปที่เขาเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับว่าทำก็คือโซเชียลของเขาทำตัวแย่จริงคือหลายคนก็มองว่าอย่าไปรับเลยนักศึกษากัมพูชาหรือเขมรหรือว่าอะไรเนี่ยคือมันก็มันก็พูดยากนะครับเพราะว่าถ้ามหาวิทยาลัยไหนอยู่ในโครงการเรื่องของประชาคมอาเซียนต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องรับแม้กระทั่งธรรมศาสตร์ยังมีนะครับผม แล้วจากข้อมูลนักศึกษาของเขมรเนี่ยเห็นมีเยอะก็จริงแต่ว่าที่เยอะสุดก็คือจะเป็นเมียนมาที่จะนำโด่งมาเลยนะครับรองมาก็เป็นลาวเวียดนามแล้วก็ทางกัมพูชานั่นเอง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับไอ้ที่โซเชียลพูดว่าอุ้ยไม่ชอบไทยนู่นนี่นั่นนะครับก็ไม่ต้องมาเรียนที่ประเทศไทยส่วนคนที่มาเรียนที่ประเทศไทยเนี่ย มีพฤติกรรมหรือว่าอะไรนะครับก็ไม่ควรที่จะทำพฤติกรรมที่มาใส่ร้ายไทยเยอะอะไรต่างๆแล้วสิ่งที่เขาบอกว่าเขาโดนเหยียดเนี่ยไม่รู้ว่าเขาโดนจริงหรือเปล่าอาจจะมีบ้างแต่ว่าเขาก็เหยียดเราเหมือนกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ